วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Gimbal นะครับ หรือว่าไม้กันสั่นสำหรับมือถือนะครับ ว่าทำไม Insta360 Flow มันถึงมาแรงกว่า DJI นะครับ มันมีเหตุผลอะไรบ้าง อันนี้เป็นส่วนตัวเลยนะที่ผมชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบ DJI มากกว่า DJI ก็มีข้อดีหลาย ๆ ข้อนะครับ แล้วก็เพิ่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่มาด้วยนะครับสำหรับตัวไม้กันสั่นล่าสุดของเขานะฮะ อ่ะเรามาคุยกันคร่าวๆครับวันนี้ เหตุผลแรกเลยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้มัน all in one มัน all in one นะครับก็คือว่า DJI เนี่ยมันอาจจะ ทำงานได้ใช้คำว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยดีกว่า เหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ว่าตัวนี้ทุกอย่างมันอยู่ในตัว แต่ DJI อย่างเงี้ยสมมติว่าคุณจะต่อขาพวกนี้นะคุณจะต้องมานั่งไขเข้าไปอย่างเงี้ยไขขา tripod เข้าไปอาจเสียเวลา1ดอกละใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมาเลยมันติดมากับ เครื่องเขาเลยนะฮะก็คือว่าคุณแค่ดึงออกมาปุ๊บมันก็เป็น tripod ให้คุณเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็พับเก็บเข้าไปข้างในได้นะครับถึงว่ามันจะดูเล็ก ไม่แข็งแรงเท่า DJI นะบอกเลยว่ามันดูไม่แข็งแรงเท่า DJI DJI นี่ดูแบบว่า material อะไรเขาอะดูแข็งแรงดูดีกว่าเยอะบอกเลยนะ material อะไรพวกนี้เขาดูแข็งแรงกว่าตัวนี้นะตัวนี้ดูไม่แข็งแรงเท่าแต่ว่ามันอยู่ข้างในผมชอบนะฮะแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยสมมติคุณใช้เป็น tripod อะพอคุณไปวางปุ๊บอะมันก็อยู่ของมันนิ่งๆแล้วใช่ไหมคุณไม่ต้องไปแบบ มันไม่ต้องไปนั่งเขย่าหรือว่าไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยคือไปเพื่อเอาไปวางไม่เฉยเพราะฉะนั้นมันก็โอเคนะครับแล้วมันก็อยู่ตรงนี้สะดวกดีนะครับแล้วก็ถ้ามือใครมือใหญ่นะก็ยังสามารถจะยื่นเลื่อนอันนี้ออกมาเนี่ยเป็น extra grip ได้นะฮะให้มันจับถนัดมือมากขึ้นสำหรับคนที่มือใหญ่นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับการทำงานเนี่ยฟังก์ชันในการทำงานตัวนี้ไวกว่า DJI มากๆคุณมีมือถืออยู่บนนี้เรียบร้อยตอนนี้เครื่องปิดอยู่ใช่ไหมครับคุณดึงอันนี้มาปุ๊บ เปิดเลย พอเปิดปุ๊บ คุณก็พร้อมที่จะถ่ายได้เลยทันทีถูกไหมเพราะฉะนั้นในการทำงานรีบๆเนี่ยไวกว่าเยอะเอาโทรศัพท์ snap ติด ปุ๊บแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กเหมือนกันหมดละปุ๊บติดล็อกเข้าไปปุ๊บนะฮะมีเฟืองตรงนี้ให้ด้วย นะฮะให้ make sure ว่าคุณล็อกเข้าไปถูกที่นะอะไรอย่างเงี้ยพอ snap ไปเสร็จพอกด พอพลิกออกมาปุ๊บมันก็เปิดเลยทำงานทันทีอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันไวมากแล้วก็มัน all in one อย่างที่บอกมันก็เป็น selfie stick ด้วยนะฮะ DJI ก็เป็นใช่นะครับแต่ว่า อันนี้ ทุกอย่างอยู่ในตัวไม่ต้องหิ้วอะไรเพิ่มอันนั้นข้อที่1ที่ผมชอบ มากๆนะฮะข้อที่2ก็คือมันเปิดได้เร็วกว่าและข้อสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม เกี่ยวกับการ track หน้าเนี่ย DJI เนี่ย สู้ Insta360 ไม่ได้นะ คุณไปดูที่ไหนเลยก็ได้ ตอนนี้นะมันยังสู้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะออกเฟิร์มแวร์ใหม่ออกอะไรต่ออะไรใหม่ให้มันดีกว่าหรือว่าเท่าเทียมกันก็ได้ แต่ตอนนี้ตัวนี้มันเป็น AI เวลาคุณ track หน้าคุณ มันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะจำหน้าคุณไว้ มันจะจำตัวคุณ มันจะไม่ใช่จำ subject แต่ว่าตอนนี้อย่างตัว DJI เนี่ยมันจำคุณ แต่ถ้าใครมาบังหน้าคุณปุ๊บ แล้วเดินไปมันก็จะ track ตามหน้าคนนั้นไปเลย หรือว่าคุณออกนอกเฟรมไป แล้วคุณกลับเข้ามาใหม่ ตัวนี้ยังจำคุณได้อยู่ แต่ว่า DJI ตอนนี้จำคุณไม่ได้ มันก็จะหาคุณไม่เจอ มันก็จะ lose track หน้าคุณไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราใช้ gimbal ไม้กันสั่นแบบนี้กับมือถือแล้วเราไปคนเดียว นะครับ หรือถ่ายให้คนอื่นก็แล้วแต่เราต้องการ track แล้วไปที่ที่มันมีคนเยอะๆหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมี action เยอะๆที่มันจะต้องไล่ตามคนเนี่ยตัวนี้ กินขาดผมไปลองใช้มาแล้วไปพาลูกสาวไปเลโก้แลนด์มาคนเต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็ track มันก็ตามเขาไปตลอดนะ มันก็ถือว่าไปใช้งานจริงแล้วใช้ได้ทีเดียว อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ผมคิดว่า Insta360 Flow ตัวนี้ น่าใช้กว่า DJI ณวันนี้นะณวันนี้ วันที่ออกเทปนี้นะ แต่ว่าหลังจากนี้นะ DJI ก็คงจะมีการพัฒนามาแข่งกัน มันก็คงไม่น้อยหน้ากันอยู่แล้ว เพราะว่า DJI ชื่อเขาก็มาแรงอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่ตามกันดูว่าเขาจะพัฒนากันไปถึงไหนอย่างไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคุณที่ชอบอะไรพวกนี้นะครับ ที่นี่มี playlist อยู่คุณเข้าไปเลือกชมคลิก playlist ในสิ่งที่คุณชอบได้เลยนะฮะ เลือกเจาะเฉพาะอันที่คุณชอบอันที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องชมนะครับไปชมอันที่เพราะคุณชอบแล้วก็ยังไม่ได้ subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ คุณที่ subscribe แล้วกลับมาดูใหม่ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆ ดีใจมากๆ ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะฮะ ผมจะได้รู้ว่าคุณมีความคิดยังไง คุณอยากรู้เรื่องอะไรอะไรพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.